วิทยาศาสตร์ของไทยเนี่ยมันทำเรื่องไฮเทคได้มากกว่าที่คุณคิดนะเวลาผมพูดไปเรื่องยานอวกาศไปดวงจันทร์เนี่ยคนถึงได้ช็อก คนไทย เข้าใจวิทยาศาสตร์ก็ ในความหมายมันเป็นวิชา ยากเข้าเรียนก็ไม่ง่าย แล้วก็เรียนจบไปก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ ยกเว้นวิทยาศาสตร์ประยุกต์เช่นหมอวิศวะ นอกนั้นก็เรียนไปก็หางานทำยังยากอยู่ทำอะไรไม่ค่อยได้แบบนักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศเขา ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่สะสมกันมา สี่สิบ กว่าปีนับตั้งแต่มีกระทรวงวิทยาศาสตร์นี่นะครับส่งคนไปเรียนต่างประเทศเป็นพันๆคนเนี่ยนะตอนนี้นี่คนเหล่านี้ก็กำลังทำอะไรให้ประเทศในทางวิทยาศาสตร์เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ตะวันตกที่เคยทำให้แก่ประเทศให้แก่โลกผมขอยกแค่เพียงสองด้านซึ่งเป็นด้านที่มันไฮเทคมากด้านที่หนึ่งก็คือการทำดาวเทียมและยานอวกาศคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่านักวิทยาศาสตร์นักวิศวะนักอวกาศวิทยาของไทยเนี่ยสามารถผลิต ดาวเทียมนะครับ แล้วก็ผลิตได้มากขึ้นเรื่อยๆขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆภายในสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะผลิตดาวเทียมขนาดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมได้จากนั้นอีกสามปีเนี่ยดาวเทียมก็จะเปลี่ยนเป็นยานอวกาศแล้วก็เดินทางไปจนถึงโลกพระจันทร์ได้มันเป็นอะไรที่ที่ไม่น่าเชื่อนะว่าคนไทยจะทำได้ สักสิบกว่าประเทศนี่นะครับกำลัง ทดลองปฏิกิริยาฟิวชั่นกันอย่างเอาจริงเอาจังส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศมหาอำนาจของโลก แต่ว่าไทยเป็นหนึ่งในสิบกว่าประเทศนั้นนะครับ มีเครื่อง ทดสอบปฏิกิริยาฟิวชั่นที่เรียกว่าเครื่องโทคาแมกเราได้รับความสนับสนุนมาจากรัสเซียและเราก็สร้างเพิ่มเติมนะครับจนสำเร็จจะเปิดใช้คงไม่นานนักก็เหมือนกับเราจะมีโรงงานไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้าได้อย่างไม่มีที่จำกัดแล้วก็เป็นพลังบริสุทธิ์นะครับเหมือนกับดวงอาทิตย์ ผลประโยชน์ของประเทศ มันไม่ได้มีแต่ผลประโยชน์ระยะสั้นเฉพาะหน้าเช่นหิวก็มีอะไรให้กินให้อิ่มลูกไม่มีที่เรียนก็ได้เรียนไฟฟ้าไม่มีก็ได้ใช้ไฟฟ้าไอ้เรื่องแบบนี้สำคัญไหมก็สำคัญแต่ว่าโลกก็ดีสังคมก็ดีไม่ได้มีแต่เรื่องระยะสั้นมันจะต้องมีเรื่องระยะยาวระยะปานกลางพ่อแม่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียนชั้นประถมมัธยม ถ้าเขาคิดแต่ว่าให้ลูกมีอะไรพอกินให้อิ่มเรียนหนังสือก็ให้ลูกเรียนชั้นเท่าๆกับที่พ่อเรียนก็ก็ทำได้แต่ว่าทำไมพ่อแม่เราถึงดั้นด้นส่งเราไปเรียนจนจบมหาวิทยาลัย ทำไมพ่อแม่เราถึงยอมทำงานหนักปล่อยให้ลูกเรียนหนังสืออย่างเดียว ไม่เรียกลูกออกมาช่วยงานด้วยนะ ก็เพราะพ่อแม่คิดถึงผลประโยชน์ระยะยาวของลูกของหลาน ตอนนี้เนี่ยงบวิจัยและพัฒนาของประเทศเนี่ยนะเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาติแล้ว สมัยก่อนนี่มัน ศูนย์จุดสอง แล้วก็อีก เจ็ด ปีข้างหน้าจะเป็น สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะทำไมถึงต้องเป็น สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะหมุดหมายมันอยู่ที่นั่น ประเทศที่จะเรียกว่าประเทศพัฒนา ประเทศที่จะวิจัยนวัตกรรมได้เนี่ยประเทศนั้นๆจะต้องมีสัดส่วนของงบวิจัยและพัฒนาเนี่ยเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยของ จี ดี พี วิทยาศาสตร์ของไทยเนี่ยมันทำเรื่องไฮเทคได้มากกว่าที่คุณคิดนะเวลาผมพูดไปเรื่องยานอวกาศไปดวงจันทร์เนี่ยคนถึงได้ช็อก
สนับสนุนโดย